เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาขอทดสอบ damage ของ LR Gogeta นะครับตัวเฉลิมฉลองครบรอบ 9 ปีนะครับผมเนาะก็เป็นคลิปที่ผมทำแยกออกมาเพื่ออยากจะลองทดสอบ damage แล้วก็ลอง test กับด่านของ Omega Shenron ด้วยเพื่อดูว่าเฮ้ย เราจะ no item ได้หรือเปล่าผมขอตัดมาที่ part 3เลยนะเพราะ part 1กับ part 2อ่ะผม ถ้าเกิดเอาลงด้วยมันจะยาวเพราะผมต้องเสียเวลาเซตที่แบบ ไม่ตายเนี่ยเสียเวลาประมาณ7 turn นะครับแล้วก็ เป็นของเพื่อนนะดาวลุงของเพื่อนจริงๆตัวผมก็มีนะแต่ผมว่าอันนี้คือ rotation ที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับผมมาด้วยโอ้โหคือแบบเฮ้ยนี่น่าจะเป็นคู่ที่ดีที่สุดหรือเปล่าไม่รู้แต่สำหรับผมผมว่าแม่งดีสุดแล้วนะครับไอ้นี่ปิกโลผมเอามาแท้งด่านแรกๆน่ะ <laughs> แต่ต้องบอกว่าคู่นี้มันคือแบบโอ้โหมาเดี๋ยววันนี้เรามาดู damage กันนะครับว่าสุดๆเท่าไหร่นะครับก่อนอื่นเลยเราต้อง save ทีมก่อนถ้าเราจะ no item ปะ save ทีมครับ ก็คือโดน Active Skill ไปก็แบบกระหน่ำแล้วนะมันใช้คำนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็โอ้โหโคตรแรงมาดูนะครับว่าเป็นอย่างไรจะหลบทุกอย่างยกเว้นถ้าไม่ตายหรือเปล่านะครับไปครับ โอ้โหแรงจะจัดเลยผมใช้คำนี้นะโคตรแรงเพื่อนๆมาดูกัน double โกจิต้า มายังไง โอ้ยผมรู้ว่าจะเอาผมขายหน้าเอาไม่ดิมันหลบ 100% อยู่แล้ว ถ้าเกิดใช้ Active Skill ตกใจอะไรวะล้านโอ้โห14 ล้านนะครับมาดูครับว่า2คนนี้เอาจบเกมเลยดีเปล่านะฮะ โอ้โห double โกจิต้าครับรัวๆครับมา โอ้โห โคตรชอบคือมันลิงก์ด้วยกันดีทั้งคู่นะ ไปครับจบเกมเลยหรือเปล่ามาดูกัน ไปครับ11 ล้านครับ โคตรแรงโคตรบ้านะครับครึ่งหลอดไปแล้ว เฮ้ยหลบ ปิกโลไม่ตายหรอก แท็กมาเท่าไหร่ครับ20 ล้านครับผมโอ้โห บ้าไปแล้วครับ บ้าไปแล้ว โอ้โห one trun kill จำได้ไหมจะทำได้หรือเปล่ามาดูกันครับ โอ้โห อีกทีหนึ่งสวยไอ้ เรื่อยๆ run ให้หมด โคตรดี เป็นตัวละครที่ออกแบบมาดีโคตรครับ จบเกมครับ โอ้โห double โกจิต้าเนี่ย จัดการโอเมก้าเชลอนตายเลยใน one turn kill นะฮะ โอ้โห โอ้โห ต้องบอกว่า โอเมก้าเจลอนก็เอาไม่อยู่นะครับ อย่างว่าคือโอเมก้าเจลอนมันแพ้สีด้วยนะครับ โอ้โห no item เลยนะ คือแบบ ต้องบอกตรงว่าโอเมก้าเชลอนก็มันสำหรับผมว่าด่านไอซามัสนะตอนนี้นะ ผมยังไม่ได้เล่น Red Zone อีก2อันที่เข้ามาใหม่นะครับ แต่เฮ้ยกูผ่านอะไรวะเนี่ย <laughs> แต่เท่าที่ดูตอนนี้คือ โอ้แล้วผมทำสถิติใหม่ด้วยนะ โอ้โหอันเก่าทำไปรอบว่า22นะฮะ อันใหม่ผม14นาที โอ้โห คือแบบเจอคู่หูที่ดีที่สุด สำหรับผมนะ เท่าที่ผมแบบเห็นกับตานะโอ้โห คือมันไปด้วยกันได้และไปด้วยกันอร่อยครับ เนาะแล้วก็ทีนี้ค่อนข้าง safe นะ เจอกับโอเมก้านะครับผมหลักๆคือเพื่อนจะตายก่อนนะครับโกจิต้าไม่ค่อยตาย เดี๋ยวผมน่าจะมีคลิป สรุปรีวิวนะครับเพื่อนน่าจะเห็นแล้วว่าเอาไปลงซามัสเป็นอย่างไร ซามัสผมว่าน่าจะแข็งสุดแล้ว เท่าที่ผมลงมาเองเพราะมันต้องใช้ item แต่โบลี่นี่คือ เอ้ยไม่ใช่โบลี่ โอเมก้าเชนลอนที่ผมมองว่าแต่ก่อนมันคือด่านที่หินมากๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็นั่นแหละตามที่เห็นสภาพคือมันเป็นสีเหลืองด้วย มันโดนโกจิต้ายับเลยเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆนะครับ แล้วก็โอ้โหคือแบบ ไม่น่าเชื่อว่า no item นะจริงๆผมว่าก็มีคนทำ no item หลายคนแล้ว แต่ต้องบอกว่ามันเล่นมันจริงๆนะโกจิต้าเป็นรู้สึกเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าเล่นมันโคตรๆเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปสรุปรีวิวน่าจะมา อีกนิดนึงนะครับเพราะโอ้ช่วงนี้ต้องบอกว่าเหนื่อยมากอาทิตย์นี้นะครับ งานค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวขอไป test ด่าน Extreme Super Battle Road อีกสักด่านหนึ่งก่อน ก็น่าจะหมดแล้วนะ แล้วก็จะได้สรุปแล้วว่าโกจิต้าเนี่ย ถ้าจัด tier list เนี่ยประมาณไหนนะครับ ตอนนี้คือแบบเกินคาด ผมใช้คำว่าโกจิต้าเกินคาดไปเยอะนะครับ อยู่อันดับบนๆของเกมบนๆเลย1ใน5ติดแน่นอน ตอนนี้สำหรับผมแต่ มันยังมีข้อเสียอยู่เว้ยโกจิต้าตอนที่ผมลองไปเล่นมาหลายๆรอบเนี่ย ข้อเสียอยู่นะ แล้วก็เป็นข้อเสียที่เราก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ทั้งร่างแรกก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะร่าง2ก็มี แต่ร่าง2มันเป็นเรื่องของ <laughs> ดวงนะครับ แต่ร่างแรกเนี่ยเห็นจุดอ่อนอยู่นะว่ามีไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ ไม่สุดเท่าโบลี่แล้วกันไอโบลี่นั่นมันเกินไปนะครับ แต่โกจิต้ามันเล่นมันแล้วมันค่อนข้าง support ทีม นะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้แค่ขอแค่เป็นคลิปแค่ test damage ก่อนให้เพื่อนๆเห็น damage แล้วก็มันมาก <laughs> บอกเลยเล่นมันมากนะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม